กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเสร็จแล้วเราก็มาแวะร้านนี้ร้านเดิมทุกๆครั้งที่มา เยาวราชกล้องอย่าหันไปทางนู้นสิกล้องหันมาทางนี้ อืม นะครับ ร้านฮั่วเซ่งฮง ครับเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเมนูเมนูอะไรนะเดี๋ยวแนะนำให้ท่านผู้ชมดูมาร้านเนี้ยต้องสั่งเมนูแบบนี้ นะครับทุกครั้งเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า มันมีอะไรน่าทานบ้าง กินแล้วให้ชาบะหมี่เกี๊ยวกินแล้วทำทำให้นึกถึงว่าได้มาฮ่องกงเลยล่ะเนี่ย
บะหมี่เกี๊ยว
จริงๆนะเนี่ยทำให้นึกถึงได้มาฮ่องกงเลยต้องมากินที่นี่ หมี่แห้งฮ่องกง
เกี๊ยว
อ่ะสองอาวุธ แล้วรสชาติเดี๋ยวชิมให้ท่านผู้ชมได้ดู จะเพิ่มรสชาติให้มันแบบ เข้มข้นยิ่งขึ้น เราใส่อย่าใส่เยอะ สวัสดีครับท่านผู้ชมเปิดรายการละวันนี้มาเปิดรายการแบบ ลับๆวันนี้เรามาเปิดรายการเกี่ยวกับ ตามล่าหาหมวก ดูดีว่าจะหาซื้อกันได้ไหม หมวกก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ อืม เป็นไง
ใช่อันนี้ รองคอ
ใช่ หาหาหมวกอยู่ อ่ะเดี๋ยว อ๋อตอนนี้เทศกาลก็คริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้วเนาะ
สวยๆนะ
อืมร้านเขาจะจะเป็นสไตล์คริสต์มาส
นี่ยิ่งสวยอ่ะ
มีโบด้วย โอ้ปีนี้ต้นคริสต์มาสก็ทำเป็นแบบนี้แล้วทำเป็นแก้วเลย นะมีมีเป็นกวางด้วย อืม ร้านค้าก็จะเป็นอย่างนี้ สำเพ็งเราก็ไม่ได้เข้ามาสักพักนึงแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา อ๋อผ้าห่มตุ๊กตา
ผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่ม
ฝากแอลฝากข่าวจ้า เจ๊
กระเป๋าก็จะมีพวกกระเป๋านะ ต้มหู
มีแต่ของกิน เออเข้าใจแต่
อ่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับของพวกปีใหม่
เอ๊ะวันนี้วันจันทร์เลยอ่ะ
วันจันทร์ครับ อืมคนเยอะมาก
น้องทำไมมันมีไฟอ่ะ
ก็ใช้แบตเตอรี่ฮะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือต้องต่างหู
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ดัดตัดโอ้ติดผม
อ๋ออ๋อบัตรติดผม นี่จะเป็นพวกร้านขายพวกเครื่องประดับ สำหรับพวกผู้หญิงนะ ชอบพวกเนี้ย ร้านขายสร้อยสเตนเลส
这这我这ง่ายเดียว
อันนี้ขายพวกร่ม น่าสนใจไหม มีพวกร่มมีพวกหมวก เต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันเป็นหมวกพวกคริสต์มาสอะไรพวกเนี้ย อันนี้ภารกิจมา มาซื้อหมวกแต่ว่าอันนี้มาก็มาเจอวิก
ไม่เข้ากันเลย
วิกผม วิกผมก็จะเป็นพวกนี้ เออราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เริ่มต้นหกสิบบาทนะ อันนี้ชิ้นละ สี่สิบ
อ๋อต้องทำให้ฟังเลย
ทำสวยๆอย่างนี้เลย
เราดูว่าบางๆเราเห็นในในยูทูบอ่ะ
อืม
บางๆ
อืม
ไปไปถึง
นี้
เธอดูเลยผมมันบางไง
อืม
ขอบใจนะ
มันจะมีหลายสีเลย ในนี้ก็จะมี พวกพัดนะ ก็จะมีพวกพัดขายของ ปีใหม่เนาะตอนนี้เขาเน้นกันของปีใหม่ ข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับ
เอามาเลือกกันเลยจ้า
โอ้ของเต็มเลย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับตอนนี้คึกคักเลยอ่ะ หมวกที่อยู่ทางด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นพวกหมวก ฤดูร้อน แต่เราจะหาหมวกฤดูหนาวเนี่ยมัน ไม่รู้อยู่ร้านไหน ขอลองดูนะฮะ
ข้างใน
หมวกฤดูหนาว ต้องลองถามเขาดูอ่ะ หมวกฤดูหนาวมีไหม กระเป๋าก็มีนะ กระเป๋า
หมวกหน้าหนาวมีไหม
เนี่ยหมวกฤดูหนาว ก็สวยๆนะ สวยอยู่นะ เนี่ย
อันนี้มัน
หมวกฤดูหนาว
มันออกมาแน่
อืม ดูดิ
หนาปึกอะ
หนาปึ๊กก็ก็
สองตัว
อ๋อสองตัว อันนี้อันนี้ก็โอเคอยู่นะ อบอุ่นอยู่นะ
อันนี้อยู่ข้างหลัง
อืมอันนี้ก็สวยอยู่เนี่ย
เอ๊ะแล้วมัน ลมพัดมามันปลิวไปเหรอ
อืมไม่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 น่าจะปลิว เป็นไหมพรมเนี่ยอันเนี้ย เนื้อก็นุ่ม
แล้วมันจะ มันจะร้อนเหรอ
ๆนะ
ข้างในก็มี
เต็มไปหมดเลย อืม นี่อันนี้ก็เยอะก็เต็มเลยเนี่ย ใบนู้นก็สวยเนาะ
นู่นน่ะก็สวยเนาะ
อืมมีมีมีหลายใบเลยแหละ
มันเดินเข้าไปเอา
ไม่ต้องไปตอบมันนะ
สองร้อย
อืม พอลดที่แล้วเนี่ย เหลือสองร้อย
แล้วหนูไม่เอาแล้วฮะ
ไม่เอา มีแล้ว อืม
รู้แล้วอันเนี้ย
อันนี้ห้าสิบบาท มันไม่กันหนาวนะเป็นแก๊ป
มันนี่กันนะ
อ๋อ
ใช่เขาไว้สำหรับไปตีกอล์ฟอ่ะ ใช่ใช่ผมเห็นเขาไปตีกอล์ฟอันเนี้ย
นี่นะคะ
อืม สองร้อยเอง แวะมาแวะมาสำเพ็งครับ ภารกิจเรียบร้อยไหม อืม ก็โอเคนะ กระเป๋าก็สวยท่านผู้ชม
ใจจังเลยเสียตังค์
อืม กระเป๋าสวยสวยอย่างเงี้ยเลย
เยอะนี่ว่าวันนี้วันจันทร์ไม่ค่อย
นักท่องเที่ยวเต็มเลยล่ะวันนี้
เวลาจะไปเซ็งมิ้ง
โอ้เวลาจริง ที่ใส่บัตร เนี่ยที่ใส่บัตร ที่ใส่น้ำบัตร ที่ใส่น้ำบัตรสวยๆน่ารักน่ารักหมีเนี่ย ใส่น้ำบัตรหมี อ๋อนี่ติดเสื้อ
สำหรับคนที่ใส่เสื้อดำ
อ๋อจะได้สวยๆวิ่ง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  สามชิ้นร้อย อืม อันนี้ร้านหมวก เต็มไปหมดเลย อืมหมวกทั้งร้านเลย ไม่แพงด้วยสามสิบห้าบาทเองเริ่มต้น ร้านพวงกุญแจ ของจริง
ได้เลย
นี่น่าจะเป็นพวกจักรไฟฟ้า คนเยอะมาก เดินดูนะครับท่านผู้ชม มันเป็นพวกของคริสต์มาส คริสต์มาสเต็มไปหมดเลย
อายุเท่าไหร่เขาถาม
อันนี้ก็จะเป็นพวกแมสนะฮะ ก็จะเป็นสมุด
มีแบบสติ๊กเกอร์ที่มาม่าอยากได้
ปฏิทินน่ารักน่ารักอันนี้น่าจะเป็นของเด็กเด็กเด็ก เด็กเด็กวัยรุ่น โทรศัพท์เยอะแยะเลย
ไม่เคยมีคนนะทางนู้น
อันละร้อยเดียวเอง พัดลมพัดลม พัดลมมือถือ นอนตุ๊กตา พวกตุ๊กตา แล้วก็มีอะไรนะ ถุงผ้า ที่มีเล็บ สำหรับคนที่ชอบเล็บ พวกขายพวกอะไรเต็มเลย ขายพวกอะไรอะขนม ขายพวกขนมเต็มเลย นักท่องเที่ยวก็เยอะ เยอะแยะไปหมด นี่มีอะไร เยอะแยะ มันก็จะมีโอ้โห คนเดินเยอะ
มีเป็นละลานตาเลย
ครับ นี่ก็น่าจะเป็นพวงกุญแจช้อน สำหรับเด็กๆ ช้อนสำหรับเด็กๆโดนลายการ์ตูน อืม อย่างนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์สำหรับเด็กๆ กระติก กระติกน้ำ อืม โอ้พวกการ์ตูนการ์ตูนเต็มไปหมด น่าจะเป็นพวกร้านเครื่องประดับนะ
อะไรหนูบ้านนี้หมอเดียวนี่หมอ
จะมีหมดเลย ขอสวยๆอย่างนั้นเลย นี่คือร้านที่ขายสร้อย ที่อาม่าเคยมาเมื่อครั้งที่แล้ว ตรงนี้ก็จะขายเป็นพวกผ้าขนหนู อืมผ้าขนหนู ตรงนี้ก็มาเดินก็ต้องระวังด้วยนะครับ เอาของมาส่งขายดี ส่วนใหญ่ก็จะเติมของไปเรื่อยๆ ก็จะมีพวก นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันเนาะ
เอาลูกเกดใช่ไหม อ่ามาก็บอกว่าที่โทร
ปักตรงไหนอะ
เริ่มเริ่มหลงแล้วครับเพราะว่าเดินสักระยะหนึ่งแล้ว พอเดินสักระยะหนึ่งก็เริ่มหลง นี่ก็จะเป็นพวกร้านขายถุงต่างๆ ขายถุงต่างๆเนาะ ใส่พวกเขาเรียกว่าถุงปีใหม่อะเนาะ สีสำอางก็จะขายพวกเกี่ยวกับพวกร้านของเกี่ยวกับ
ขายที่นี่ก่อน
ผสมล้างจานนี่ก็จะเป็นพวกร้านขาย ถุง ถุงปีใหม่กล่องปีใหม่อะไรพวกเนี้ย ห่อของขวัญนะเนาะ เนี่ยเทียนหอมอะไรพวกเนี้ยก็ซื้อที่นี่ได้เทียนหอม รถเยอะมากนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเมืองเก่าอะเนาะ บ้านหลังเก่าๆในสมัยก่อนเมื่อร้อยปีที่แล้วเนาะ อืม ก็ยังมีร้านค้าอยู่นะ มีร้านคาเฟ่ด้วยครับท่านผู้ชม ร้านคาเฟ่ ก็จะขายพวกอาหาร เครื่องดื่ม อันนี้ก็ขายพวกอุปกรณ์ พวกซีนพวกอะไรพวกนี้ ร้านค้า เยาวราช ตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านที่จัดพวกคาเฟ่เก๋ๆเนาะ เนี่ย อืมขายพวกอาหาร คาเฟ่คาเฟ่ ร้านอาหารพวกสไตล์บิสโตน คาเฟ่ อ๋อมีขายพวกสร้อย สร้อยคอคาเฟ่ก็มีนะนี่ คาเฟ่ กาแฟ ร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่น โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มเลย ออกแบบเกี่ยวกับเครื่องคั่วกาแฟ โอ้ร้านคาเฟ่เยอะมาก ร้านคาเฟ่เยอะมากครับ บะหมี่เกี๊ยว อันนี้ก็พวกผลิตภัณฑ์ บำรุงผมน้ำหอมซักผ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือยี่สิบบาท ราคาเริ่มต้นยี่สิบบาท รับคนละครึ่งเลย สนใจได้มา ชาวต่างชาติเยอะมาก ถนนมหาจักรนะครับแถวนี้โอ้โหเราเดินมาถึงถนนมหาจักรเป็นทีเดียว เดินมาไกลมากเลยครับวันนี้ ใช่ครับถนนมหาจักรก็จะมีขายพวกเอ่อกุญแจ กุญแจล็อกประตูนะฮะเนี่ยมาหาที่ได้ที่นี่เลย โอ้โห บันไดเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างแถวๆนี้ก็มีเยอะ ต้องมาหาที่นี่เท่านั้น ใช่ของพวกฮาร์ดแวร์ต้องมาหาที่นี่ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเสร็จแล้วเราก็มาแวะร้านนี้ร้านเดิมทุกๆครั้งที่มา เยาวราชกล้องอย่าหันไปทางนู้นสิกล้องหันมาทางนี้ อืม นะครับ ร้านฮั่วเซ่งฮง ครับเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเมนูเมนูอะไรเดี๋ยวแนะนำให้ท่านผู้ชมดูมาร้านเนี้ยต้องสั่งเมนูแบบนี้ นะครับทุกครั้งเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า มันมีอะไรน่าทานบ้าง กินแล้วให้ชาบะหมี่เกี๊ยวกินแล้วทำ
บะหมี่เกี๊ยว
ทำให้นึกถึงว่าได้มาฮ่องกงเลยล่ะเนี่ย จริงๆนะเนี่ยทำให้นึกถึงได้มาฮ่องกงเลยต้องมากินที่นี่ หมี่แห้งฮ่องกง
เกี๊ยว
อ่ะสองอาวุธ แล้วรสชาติเดี๋ยว ชิมให้ท่านผู้ชมได้ดู
Nice.
จะเพิ่มรสชาติให้มันแบบ เข้มข้นยิ่งขึ้น เราใส่อย่าใส่เยอะ
ลาเลยนะเลย
อ่าราดเลย อืมอร่อย ครับ ดูบรรยากาศ จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คนเยอะมาก ร้านนี้ก็ขายดีนะฮะ
เช้าวันใหม่แสนสดใส แต่จะไว้สิจะมีจะพาไป เจอเรื่องราวดีๆเสียงหัวเราะลอยมาในอากาศเติมพลังใจให้ทุกนาที โลกนี้มีสีรุ้งมากมาย มองด้วยหัวใจจะเห็นแสงในวันใหม่ มีฉันและ ทีวี มารวมยิ้มไปด้วยกันทุกที ความสุขนี้ อยู่ไม่ไกล แค่เปิดใจดู